สวัสดีครับ พบกับ lineidlerangers นะครับ วันนี้จะมาสรุปครับ คอลโบรอบนี้นะ โอเค ก็ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ lineidlerangers นะครับ ศูนย์ ruby ครบคอลโบครับ ได้แน่นอนครับทุกคน โอเค เราไปลุยกันเลย อันดับแรกเราได้ตั๋วกาชาฟรีใช่ไหมครับจะตีกรรมครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวนี้ใช่ไหมที่ผมบอก ตรงนี้ก็มีตั๋วกาชาครับ ในนี้ก็มีนะ ตรงเนี้ย เอาปากกาหาย ปากกาอยู่ไหน โอเค ตรงนี้ที่ก็ไปดูดีกว่าเนาะ อาจจะไม่ได้แตะปากกานะทุกคน เป็นสีขาวๆเห็นเนาะ เนี่ย อันนี้10ตัวนะครับทุกคน ระหว่างทางก็จะมี1ตัว1ตัวนะ แล้วก็เล่นทำ quest ไป ทำ quest รายวันครบทุกวันก็ได้เองครับทุกคน ตรงนี้ อันนี้มี5ตัวเพิ่งได้มาครับทุกคน ก็เปิดไปแล้วไม่ได้ ก็5ตัวอีกเป็น10ใช่ไหมครับ นี่ก็5ตัวครับ ก็ไล่ให้ดูแล้วครับเห็นไหม ตั๋วกาชาเราเอาอาศัยเก็บ quest อย่างเงี้ย แล้วก็ไปเปิด นึกภาพไหมครับ ไม่ว่าคุณจะเปิด ได้ไอ ช้าหรือเร็วครับทุกคน แต่ว่า ถ้ามันออกยากอะ่ะ คือเอาอายันการันตีเลยทุกคน แต่ว่ามันจะมีแบบว่าบางครั้งมันเปิดง่าย คือแบบ มันก็ออกง่ายเลยงงเหมือนกันเนาะ ไม่รู้เกมว่าทำยังไง โอเค ต่อไปก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็แจกตั๋วกาชานะครับ10ตัวนะครับ ผมทำ quest จบไปแล้วครับทุกคน สะสมไปเนี่ย การเล่นเคลียร์ quest รายวันทุกวันครับมันขึ้นเอง เอามาไป แล้วก็ตรงนี้ก็ได้ตั๋วกาชาไปแล้วนะ แต่ว่ามัน ย้อนกลับไม่ได้ดิ มันมี5ตั๋วกาชาครับ step ที่4หรือ3ไม่แน่ใจนะ นั่นแหละ แล้วก็ตั๋วกาชาพวกนี้ไปเปิด วิธีการเปิดนะครับทุกคน แต่ว่าไปดูตัวนี้ก่อน ประตูมายา ประตูมายาเขาแจก1ตัวหัวส้มนะครับทุกคน เนี่ย อันเนี้ยผมจะไม่เปิดตู้หัวส้มที่ผมบอกเข้าใจปะผมจะไม่เปิด ผมเอาแค่ตัวเดียวพอ ผมจะไม่ใช้ ruby แม้แต่ ruby เดียวทุกคน เข้าใจปะ0 ruby ครบโคลาโบครับ ว่าไหมครับ เนี่ยได้1แล้ว หัวส้มไม่ต้องเปิด มันมี3ตู้มาแล้วนะ เราจะใส่2ตู้พอ คือตัวนี้ผมไม่เปิดใช่ไหม0เนี่ย ผมจะเปิดตู้นี้ แจ็ค อันนี้ผมเปิดมา76ใบแล้วทุกคน ไม่ออก ออกยากมาก เดี๋ยวทำกิจกรรมไปเรื่อย ผมว่าต้องได้แหละ อันนี้ผมเปิดแค่8ตัวทุกคน ผมได้มาตัวหนึ่ง เนี่ย ผมใส่ทีละอันละตัวละครั้งนะ ผมใส่ลองดูครั้งแรกอะ่ะ8ตัวที่8ออกครับ เนี่ย ตรงนี้นะ ผมได้มาตัวหนึ่ง ตัวนี้ได้ ชากะมาตัวหนึ่งนะทุกคน เลื่อนลงเร็วๆหน่อยนะ อ้าว ชากะไปไหนอะ อ๋อนี่ไงเห็นไหมได้ชากะดูงี้ดีกว่าเนี่ยได้ชากะมาตัวหนึ่ง อันนี้หัวส้มๆเนี่ยได้อยู่แล้วทุกคนเข้าใจปะเหลือแจ็คแจ็คหรือดิโป้ผมก็จะ ทำให้แจ็คได้ตัวหนึ่งเข้าใจปะได้แน่นอน สุดท้ายแล้วครบโคลาโบโดยไม่เสียรูบี้แม้แต่รูบี้เดียวทุกคน เป็นไง มาอัปเดตแล้วนะ ที่จริงว่าจะไม่ลงแล้วแหละเพราะว่าบอกไป EP นั่นแหละแต่มาทำให้ดูดีกว่า แล้วก็ตัวกาชาอย่างนี้ก็มีนะ เนี่ยเราเล่นตรงเนี้ยมันก็จะมีตามแบบ เฮ้ยตรงนี้เปล่าวะ ตัวกาชาไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ลูกตัวนี้ผมจำผิด นี่แจกตัวอันนี้ตรงนี้ได้มีตัวกาชาด้วยนะระหว่างทางเห็นไหม เนี่ยอยู่ตรงนี้ เราเล่นไปเรื่อยบางครั้งก็จะเป็นแบบเป็นขวดตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหม แท่ง EXP อยู่ตรงเนี้ยถ้าเราเล่นไปเรื่อยมันก็จะมีไอ้3ตัวมาใช่ไหม เราก็หมุนไปเรื่อยๆทุกคนกิจกรรมทำอะไรผมก็ทำอ่ะ ฟังไหมครับทุกคน เพราะว่าผมมองว่าเกมเนี้ยมันเพิ่งเริ่มทุกคนเข้าใจปะ ยังไม่ถึงปีอ่ะใกล้จะครบปีละอีกไม่กี่วัน เนี่ยมันเพิ่งมีระดับ SS เองทุกคน คือย้ำ 2-3 รอบแล้วเนี่ย SS ตัวเนี้ย ที่จริงมันต้องเป็น อย่างนี้นะที่จริงอ่ะ S S R ทุกคนมันยังไม่เกิดขึ้นทุกคนมันเพิ่งมันถ้าเทียบกับ lineidlerangers ก็อารมณ์คล้ายๆแบบ7ดาวอะ <laughs> ว่าเอาไหมคือยัง ผมก็ไม่ได้ซีเรียสกับตัวละครนะผมก็ฟาร์ม ruby เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะวุ่มครั้งเดียวเลยแล้วก็เป็นอันดับ1ของโลกให้ได้ไม่รู้ได้หรือเปล่านะโมไปก่อน <laughs> ผมว่าเกมนี้มันไม่ค่อยมีคนเล่นเยอะเท่าไหร่ผมมีโอกาสเปล่าวะเดี๋ยวดูก่อน ผมอยู่อันดับไหนแล้วเนี่ย 2,000 ของโลกนะทุกคน ไหน2อันดับ1ก่อน เขาจัดทีมอย่างนี้เหรอ อย่างสองได้ทุกคนส่องคนอื่นได้ประเทศไทยล่ะใครอันดับ1ประเทศไทยเนี่ย ไปส่องก่อนโอ้โหนี่เหรอ เฮ้ยครับอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้เขากำลังฟาร์มตัวละคร ฟาร์มตัวละครนี่คือแบบว่าทำเป็นแบบว่า เอาโปรไฟล์อะทุกคนเนี่ยเขากำลังฟาร์มแบบเอาตัวน้อยๆเนี่ยพวก ตัวแบบว่าอย่างเงี้ยเอาโปรไฟล์เช่นแสงตัวนี้ใช่ไหมไม่ใช่ขั้น1เนี่ยระดับฝีมือเงี้ย ก็เราเป็นขั้น10ใช่ไหมมันก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตีพลังอะไรของเขาอะเข้าใจป่ะเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยตัวเนี้ย ครับเป็นขั้นตัวเนี้ย โอเค เรือรบ โอเคเวล95ครับทุกคน อันนี้ผมพยายามผม ตรงนี้นะอัญเชิญนะครับ แล้วก็อัญเชิญตรงนี้เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อัญเชิญใหม่ใช่ไหมกลับใหม่แล้วก็ร้านค้าเร็วไปหน่อยนะทุกคนตรงนี้ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะผมจะแลกอันเนี้ยอัพเรือรบผมอะช่องไหนวะนี่อันนี้นี่ร้านผนึกนะ ตรงนี้นะ เนี่ยผมจะแลกแต่อันนี้อันเดียว เพราะผมจะอัพเรือรบผม อันนี้ผมจะแลก ร้านกิวนะใครไม่มีกิวก็เข้ามาได้นะทุกคน กิวผมแบบ เขาเรียกว่าไงนะเฮ้ยหมุนติ้วๆอีกเลยเนี่ย มันไม่ค่อยมีคนทำ quest เท่าไหร่มีประมาณ 8-9 คนเองนะคนเนี่ย ที่ทำ quest แบบรายวันครบๆอ่ะนะ เฮ้ยช้าจังอะเดี๋ยวผมย้อนกลับก่อนนะ กิวตรงนี้ เอ้าเน็ตเป็นอะไรอะ กิวผมอยู่ไหนอะนี่กิวนี้ ช้ามากนี่ทุกคนพิมพ์ตรงนี้นะเนี่ย เลข0 3ตัวแล้วก็147ตรงนี้นะทุกคน พิมพ์ปุ๊บมันก็จะขึ้นชื่อกิวของผมเป็นตรงนี้นะห้ามพิมพ์ตัวนี้นะ ให้พิมพ์ตัวนี้โอเคไหม0 3ตัว147อ่ะ ชื่อกิวจะเป็น289ถ้าพิมพ์289ไม่เจอหรอกต้องพิมพ์ตัวนี้ มี30เดี๋ยวผมก็ไปค่อยเตะออก เข้ามาได้นะคนที่แบบเล่นตลอดนะ โอเคแล้วก็ถึงตรงไหนแล้วจะมาบอกว่าผมแลกอันไหนบ้าง อันแรกเลยแล้วกันอันแรกผมจะแลกตัวนี้ไปนะที่จริงอะ แต่ว่าผมจะแลกวันสุดท้ายหรือไม่ก็มันใกล้หมดเวลาค่อยแลก เพราะว่าผม ยังเก็บตัวแบบตรงเนี้ยเผื่อมันตั๋วเขาแจกไม่ครบ เข้าใจปะมันอีกนิดเดียวเนี่ยสมมติว่า เนี่ยก็ผมเปิดแจ็คเนี่ยอีกนิดเดียวมันเหลือ10ใบเงี้ยเข้าใจปะผมก็จะแลกเอาตั๋ว ถ้าเกมเขาแจกครบผมก็จะ ไม่แลกผมไปแลกแท่งโซน นึกภาพออกใช่ไหมตรงเนี้ย เก็บไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งแลกนะทุกคนอย่าเพิ่งแลก เนี่ยอันนี้สำคัญกว่าแต่ว่าก็อย่าเพิ่งแลกดีกว่าคือเราทำกิจกรรมไปก่อน เราไม่ใจร้อนเราเล่นเกมนี้ใจเย็นๆร้านนี้ผมจะแลก ผมพยายามแลก อันนี้2อันนี้ได้หมดเลย เนี่ยคนชอบอันไหนก็เลือกได้ทุกคน แล้วก็อันนี้ผมจะแลกอันนี้ก็บอกไปแล้วเนาะอันนี้ ต่อไปร้านตรงนี้ร้านประลองนะอันที่4อันนี้ผมจะแลก ผมจะเก็บไว้แลกตรงนี้นะแสงมืดตัวนี้ได้ 15A ละ ทำ quest รายวันเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาครับทำ quest รายวันครบ แล้วก็อันนี้ผมจะแลก มันมี3อัน4อันเนี่ยหรือแล้วแต่อารมณ์นะผมจะแลกนี่แหละ บางวันผมก็แลกแต่ตั๋วกาชาบางวันผมก็แลก3อันเนี้ย <laughs> นั่นแหละ โอเคผมก็เล่นประมาณเนี้ยแต่กิจกรรมรายวันผมจะย้ำมากเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเป็นรูปธนูเห็นไหม เนี่ย กิจกรรมรายวันตัวเนี้ยเราทำให้ครบนะ โอ้ยทำไมมันค้างอย่างนี้เดี๋ยวรายสัปดาห์มันครบเอง เนี่ยรายวันตรงเนี้ย เห็นไหมผมทำครบทุกวันทุกวันเนี่ย รูบี้มันก็เพิ่มเห็นไหม50รูบี้50รูบี้ทีนี้ เนี่ยเดี๋ยวมันก็ได้เรื่อยๆทุกคนรูบี้อ่ะก็คือเราทำกิจกรรมรายวันทุกวันทุกวันอ่ะรูบี้มันเพิ่มมาเลยเห็นไหมอัญเชิญอะไรรายวันทุกวันมันก็มีมา เข้าใจปะ แค่ทำกิจกรรมรายวันครบคุณก็ ruby ก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่นานๆจะได้ใช้ทีกดผิดกดพลาดบางครั้งอะ บางครั้งก็มีเผลอนะแบบ เปิดอย่างเงี้ย แบบเปิดเร็วเกินอะเผลอไปใช้แบบ300 B เงี้ยแล้วผมเปิดอันนี้ไหมเปิดหนึ่งตัวใช่ไหมเปิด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 เอ้าพลาดไปเปิด300 B เงี้ยก็มีเนี่ยเปิดอย่างเงี้ย ทีละตัวเนี่ย เนี่ยมือเร็วไงกดเพลินบางครั้งอะ บางครั้งไปเผลอกด3,000 B ก็มีนะทุกคน <laughs> น่าจะมีครั้งหนึ่งเปล่าวะ เนี่ยกดเล่นๆเนี่ยไปเนี่ย แต้มตัวนี้มันก็จะสะสมไอ้พวกอันแรกเห็นไหมเนี่ยที่เราอัญเชิญกาชาไป แล้วก็เปิดไปครับไม่ต้องซีเรียส ไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับเราเผาใบนี้ผิดทิ้งอยู่แล้วแล้วก็เนี่ยอยู่ร้านค้าเห็นไหมที่เราเปิดเมื่อกี้เนี่ยมันก็สะสมตรงเนี้ยเหรียญตัวเนี้ย เราสามารถแลกได้เลยนะ เหรียญอยู่เราตรงนี้ เห็นไหม 1.03A เนี่ย ผมสามารถแลกตัวนี้ได้นะ แท่งโซนทุกคนผมก็เลยว่าพยายามเอาอย่างละหนึ่งตัวก็พอคอลโบไหนก็ช่าง ขอแค่มีหนึ่งตัวผมก็เลยพยายามแบบว่ามีครบคอลโบศูนย์รูบี้เข้าใจป่ะเราไปเอาแท่งโซนอะมาอัพทีหลังก็ได้ถ้ามันเก่งอะเข้าใจป่ะครับ เหมือนดัดเนี่ยผมก็เปิดได้แค่ตัวสองตัวนั้นแรกเห็นไหม ผมก็ยัดให้เป็นขั้น10ได้ไม่ได้ใช้รูบี้ในการยัดรอบนั้นนะเนี่ยมาเก็บแท่งโซนยัดยัดยัดเอา เข้าไหม บาบูก็กิจกรรมมาก็ได้เองครับทุกคนเปิดได้เอง ก็ประมาณนี้ทีมจัดก็บอกแล้วเนาะ ทีมเล่นด่านนะครับอย่าพยายามตัดผสมกันนะบางครั้งแบบแค่เราแบบแพ้นะทุกคน แค่เราเอาบาบูมาไว้ตรงนี้ สลับบาบูไปสลับบามูมาเนี่ย สลับตัวเดียวไปมานะทุกคนบางครั้งก็ชนะแค่ตำแหน่งเปลี่ยนนะถ้าเราเล่นไม่ผ่านลองสลับดูนะเนี่ยลองจัดเป็นหลายๆตัวดู ทีมนี้ไม่ผ่านด่านก็อันนี้ลองดันดูเนี่ย อันนี้ผมไม่ผ่านสักทีผมลองทีมนี้ก่อน อะไรประมาณเนี้ย ผมก็ติดที่เนี่ยก็ไม่เป็นไรทุกคนไม่ได้ซีเรียส แล้วก็อัญเชิญ ต่อไปก็ อัญเชิญตัวนี้อัญเชิญการ์ดผมจะดูแต่โฆษณานะรายวันอะ ใช่ไหมผมพยายามจะดูแต่โฆษณา ผมมีอันเนี้ย7 ล้านแล้ว ที่จริงมีเยอะกว่านี้นะผมเปิด เมื่อก่อนผมดันด่านผมใจร้อน ผมเพิ่งมา ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เก็บไว้เรื่อยๆทุกคน รอมันมีแบบว่า การ์ดที่มันแรงๆกว่านี้ก่อน มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรทุกคนผมก็อยู่ประมาณนี้ ไม่ได้รีบอยู่แล้ว รีบไปก็แค่นั้นเราฟาร์มเอา ruby ไว้ฟาร์มเอา ของเก็บไว้ดีกว่า เก็บอันนี้อัพพวกนี้เล่นไว้ อัพพวกเนี้ย เดี๋ยวผมอัพ2อันนี้มันเต็มก่อน เดี๋ยวอันนี้เต็มเสร็จผมก็จะมา พลังชีวิต ไล่ไป แต่ป้องกันพอเอาเต็มก่อนมันใช้เหรียญน้อย แล้วก็เก็บของเนี้ยก่อน เพราะเราเป็นผู้เล่นเก่าไง เพราะว่าผู้เล่นเข้ามาใหม่อ่ะ คือยังไงเขาก็ต้องได้ตัวเก่งกว่า เอาภาพไหม เมื่อก่อนนี้เขาไม่ได้แจกระดับเอสนะ พวกเซรีเป็ด พวกบาบูเนี่ย เราต้องไปเปิดเอาใช่ไหม เดี๋ยวนี้ผู้เล่นมาใหม่ ผมเห็นแบบบางคนเขาแบบล็อกอินก็ได้อะไรประมาณเนี้ย ว่าไหมครับ ผู้เล่นมาใหม่อาจจะได้เปรียบตรงที่ได้ตัวละครเก่งเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าเราผู้เล่นเก่าก็อาศัยแบบฟาร์มของรอจังหวะ เราก็เล่นไปอย่างเงี้ย ไม่ต้องซีเรียส มันเป็นเกมเรื่อยๆอยู่แล้วผม แค่เรามีอะไรวะ เขาเรียกอย่างว่า มีวินัยในการเล่นทุกคน ฟังไหม โอเค อ่ะ พอละ บอกแค่นี้เนาะ สูตรรูบี้ครบโคลาโบ แล้วก็มาเก็บของฟรีไป ผมไม่เล่นอะไรนะทุกคน ผมเล่นสนุกอย่างเงี้ยนะ ไม่ต้องเล่นตามผมก็ได้ ใครอยากเปิดก็เปิดนะทุกคน ผมไม่ว่าอะไรหรอก แต่สไตล์ผมเล่นประมาณนี้ อันนี้ไม่เปิดนะ เพราะว่าเขาแจกฟรี อันนี้ต้องเอายันการันตีให้ได้ 76 ไม่ออกสักตัว อันนี้ก็ออกง่ายเกินเนี่ย 8ตัวออกเลยเห็นไหม โอเค ถามว่าตัวไหนเก่งก็ ไม่รู้แหละ ตัวไหนเก่งไม่เก่งส่วนตัวนะ เอาไว้ก่อน ครบไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะมีตัวเด่นๆมา เข้าใจปะเหมือนรอบแรกใช่ไหมก็มีดัตใช่ไหมเด่นๆมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราค่อยมาปั้นทีหลังก็ได้ เก็บแท่งโซนยาทีหลังก็ได้ ขอให้มีตัวละคร นึกภาพออกเนาะ ส่องได้ เอาปากกา อัลบั้ม เห็นไหม คอลโบอันนี้ก็ครบคอลโบศูนย์รูบี้นะครับทุกคนเห็นไหม ครบคอลโบศูนย์รูบี้ครับ อันนี้ก็ครบคอลโบศูนย์รูบี้ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะครบคอลโบศูนย์รูบี้ครับ บอกให้ทันแล้วนะ อันนี้ได้มา1อันนี้เกมแจกได้อยู่แล้ว อันนี้เปิดยันการันตียังไงก็ได้ทุกคน ครบคอลโบศูนย์รูบี้ เป็นไง ใครติดตามช่องผมต้องครบคอลโบนะครับทุกคน นี่ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยลง lineidlerangers เลยวะ เอาไลน์ไอดอลก่อน lineidlerangers ก็ยังเหมือนเดิมนะ ใครดูวะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ย้อนวิดีโอเก่าก็มีค่าเท่ากัน ครับก็ฝากไปแค่นี้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ก็บอกเทคนิคที่ผมใช้นะ ไม่ได้เก่งที่สุดนะครับทุกคน แค่เทคนิคเฉยๆ เข้าใจป่ะ <laughs> ครับ สวัสดีครับ